ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ WCI นะครับกับคู่หูมหัศจรรย์ก็คือ World Plant กับ World Plant ไคโตซานนะครับ วันนี้เรามาตะลุยสวนเงาะที่หนึ่งนะครับในจังหวัดตราด มันมีอะไรมันดียังไงแบบไหน เรามาพบกับเจ้าของสวนนี้กันเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
จิดาภาค่ะ
พี่จิดาภาชื่อเล่นว่าพี่เพน
ชื่อเพนชื่อเพนค่ะ
คุณพี่
มณฑลเนนเนี่ย
มนทนครับพี่
ชื่อเล่นชื่อเนน
เนน
ค่ะ
เป็นคนงานประจำตัว
ค่ะ
อ๋อเป็นคนงานประจำตัวนะครับ พี่เพนนี่สวนไม่ได้ทำแต่เก็บตังค์อย่างเดียว
จ้ะ
โอเค
ก็ได้
<laughs> อันนี้คนทำสวนโอเค
ด้วยช่วยกันบางทีก็ช่วยกัน
พี่เพนครับตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ไหนของประเทศไทยครับ
ฉีดยา ตำบลบ่อพลอยเขาแถวนี้ก็เรียกคลองแอ่งค่ะ
บ่อพลอย คลองแอ่ง
คลองแอ่งจ้ะ
ของแห่งล่าง
ค่ะ
คลองแอ่งล่างอำเภอบ่อไร่
คลองแอ่งล่าง บ่อไร่ค่ะเจอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ
จังหวัด ตราด โอเค
จากแวงล่าง
อันนี้คือสวนเงาะอะไรนะครับพี่เพน
สีทองค่ะ
เงาะสีทอง
มันจะออกเร็วกว่าโรงเรียน
อ๋
เราเลยชอบปลูกตัวนี้
อคนก็เลยนิยมปลูกมากกว่ากัน
ได้เงินก่อนค่ะ ค่ะน้ำหนักดีลูกใหญ่น้ำหนักดีค่ะแป๊บเดียวได้ลังแล้ว
เหรอ
ค่ะ
แล้วอันนี้พี่เป็นทั้งหมดกี่ไร่ครับ
เด็ด 16ค่ะ
16ไร่
ปลูกประมาณ12ไร่เนาะที่เนเนาะจ้ะ
ปลูกประมาณ12ไร่เคยนับต้นไหมครับว่ากี่ต้น
อ่า 100กว่าค่ะ
100 กว่า180 ต้น
180 ต้น
ครับวันนี้ที่เราเข้ามาดูสวนของพี่เพนเนี่ยครับเพราะว่าพี่เพนบอกว่าสวนเขาเก็บก่อนชาวบ้าน
ใช้ เก็บก่อน
ได้เก็บก่อนชาวบ้านครับ
ประมาณ7วันถึง10วัน
7 วันถึง10 วันคนอื่นเขายังไม่ได้ค่อยเก็บกันเลย
ได้ราคา จ้ะได้ราคาด้วย
ยังเป็นลูกเล็กๆตอนแนวอย่างนี้เลยนะครับแต่ของพี่
ยังเขียว
ดูครับได้เก็บได้ขาย
เพราะเราใช้ยาตัวนี้ค่ะที่
ใช้ตัวไหนครับ
เวอร์เพนค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์นี้เอง
คู่หูค่ะค่ะ
นะครับเวิลด์แพนนาโน
อ่า ค่ะ
กับเวิลด์แพนไคโตซาน
ค่ะ
นะครับคู่นี้
ใช้ตัวนี้เลยจ้ะ
พี่ใช้มานานหรือยังหรือว่าเพิ่งใช้แค่รอบนี้
เพิ่งใช้ปีนี้เองค่ะเนี่ย
เพิ่งใช้แค่ปีนี้
ปีกายก็เก็บเหมือนคนอื่นเขาสุกเราก็สุกด้วยแต่ปีนี้สุกเร็วกว่าจ้ะ
เก็บ อ๋อคือเก็บพร้อมชาวบ้านเขา อ๋อแต่ปีนี้พอพี่มาใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์ตัวนี้ปรากฏว่า
ปีนี้จะ สุกเร็วสุกเร็วก่อน
สุกเร็วกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ เร็วกว่า 7วัน10วันประมาณนั้น
อ๋อ
โลละ 100
แล้ว ฮะ
โลละ100นะคะ <laughs> โลละ 100 บาทค่ะ
โลละ100โลละ100 เองนะครับ โลละ100 บาทเองนะครับ
ตอนนี้เหลือโล 40
โลละ 100
44
แต่คนอื่นก็ได้40เราได้44เพราะของเรามีให้เก็บแล้วได้ทีเยอะแต่คนอื่นมันมี5ลัง10ลังเขาก็จะไม่ขึ้นราคาให้
อ๋อ แล้วพี่ได้เก็บไวอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วว่าขนาดผลขนาดของผลรสชาติมันเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเครสชาติหวานกรอบค่ะ
รสชาติหวานกรอบ
หวานกรอบอร่อย
เงาะสีทองนี่ปกติมัน
เอาสีทองเปรี้ยว
จริงๆแล้วจะเปรี้ยว
อยู่กับต้น
เปรี้ยว
จึงจะเปรี้ยวที่นี่
จะเปรี้ยว ใช่ไหม
ร้อนออกหวาน
หวาน
แต่พอพี่ใช้คู่นี้แล้ว
<laughs> จ้ะ
ปรากฏว่าออกหวาน
หวานค่ะ
อ๋อ
หวานกรอบ
แล้วตกลงเขาชอบกินเงาะแบบเปรี้ยวกันหรือแบบหวาน
ก็ต้องหวานสิคะ
ก็ต้องหวานนะ
แต่โรงเรียนจะหวานกว่านี้แต่มันยังไม่ออกอ่ะ
แต่ว่าเงาะสีทองของพี่ใช้คู่นี้เนี่ย
จะล่า คู่ นี้
16 ไร่ของพี่เนี่ยพี่ใช้มาตลอดเวลากี่วันกี่เดือนยังไงครับ
ฉีดหลายหนนะ10 วันฉีดที
10 วันฉีดครั้ง
ค่ะ
10 วันฉีดครั้งช่วงประมาณกี่เดือนครับที่ใช้มา
ตั้งแต่เริ่ม
จำได้ไหม
3 เดือน
ออกดอกเลยออกดอก
ประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ตั้งแต่เริ่มใช้
ออกดอกอะ
รู้จักตัวนี้ก็ใช้กันตลอดเลยค่ะ
ใช้มาตลอดแล้ว16
ค่ะ
ไร่ของพี่180 กว่าต้นเนี่ยพี่ใช้ไอ้คู่นี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ตลอด ก็น้ำ1,000 ลิตรก็เนี่ยขวด
น้ำ 1,000 ลิตรขวดแล้วนี่พระนี่ซอง
ซองหนึ่งคนฉีดอยู่นี่ <laughs> คนฉีดอยู่นี่
ไอ้นี่ขวดหนึ่งไอ้นี่ซองหนึ่งนะเวิร์แพนนาโนซองหนึ่งเวิร์แพนไคโตซาน
1 ขวดค่ะ
ขวดหนึ่ง น้ำ1,000 ลิตร
น้ำ1,000 ลิตร
แล้วน้ำ1,000 ลิตรพี่ฉีดได้ขนาดไหน
สาม
ทั้งหมด16 ไร่พี่ใช้กี่พันลิตร
ต้องใช้ถึง 3,000 ลิตร
ใช้3 ลิตร 3,000 ลิตร
3,000 ลิตร3 ถังนั่นคือ3 คู่
จ้ะ
10 วัน10 วันครั้ง
ค่ะ
โอ้แล้ว
ทิ้งไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันไม่สวยขนมันดีอ่ะขนสวยอะไรเงี้ย
ทิ้งไม่ได้ คู่นี้หลังจากที่พี่ใช้เนี่ยเปรียบเทียบกับปีที่แล้วพี่เพนเป็นยังไงบ้าง
ปีที่แล้วนะมันรู้สึกว่ามันก็ดกนะแต่ปีนี้ก็ดกอีกอ่ะจะรู้สึกจะดกมากกว่าปีกาย
มัน ก็ดกมันดกปีนี้
ดกมากกว่าปีกลาย
ถึงได้ลูกไม่ค่อยมากไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ดกเกิน
หักเยอะเลย
ฮะ
เนี่ยยาตัวเนี้ยทำให้
กิ่งหัก
กิ่งหักเยอะด้วย
ดกกิ่งหักฉีกเยอะแยะเลย
3-4 กิ่ง
เห็นเลยนะ
เพราะผลมันหนักไหม
ก็หนักสิหนักอ่ะก็หนักอ่ะจ้ะ
เป็นไปได้ไหม ใช่ไหม
น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
อ่า
ครับ แต่ที่แน่ๆเลยคือได้เก็บก่อนชาวบ้านเขาแน่ๆแล้ว
กิ่งกรอบ ก่อนค่ะก่อน
เป็นอาทิตย์เลย โอ้โห
7 วัน
ครับ
10 วัน
แล้วพี่เปรียบเทียบแล้ว เขาเรียกว่าต้นทุนที่พี่ใช้
ไม่มากไม่มากค่ะ
ไม่มาก
เพราะเราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ใส่พวก ปุ๋ยคอกที่เรามีขายอยู่ในราคาต้นทุนใช่ไหม
ครับ
แต่10 วันเราต้องฉีดเนี่ย มันจะทำให้ลูกใหญ่เร็ว ขนสวยเงี้ยมีน้ำหนักหน่อย
แต่เห็นบอกว่าพี่เพนเนี่ยไม่ใช้สารเคมีแบบพยายามหลีกเลี่ยงสารเคมี
ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงเราไม่ใช้เลยค่ะ
ไม่ใช้เลยนะครับยาฆ่าแมลงไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลย หญ้าก็ไม่ใช้เห็นไหมยังไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าใช้ระบบตัด
อืม
ตัดก็ตัดเอา
อืม
เสียแต่เงิน
อืม
นักค่าน้ำมันเราคนตัดก็ 2,000เหมาเงี้ยตัดอย่างเดียว
<laughs> ตัดอย่างเดียวนะจะได้เหลือเป็นปุ๋ยไปใช่ไหม
ไม่ใช้ ไอ้พวกเคมีอะไรเลย
ไม่ใช้เคมีเลย
ค่ะ
ตัดก็หญ้าก็เป็นปุ๋ยอะ
อ้าว พี่แล้ว ไม่ใช้เคมีแล้วอย่างนี้โรคหรือแมลงอะไรไม่มากวนเลยเหรอ
ไม่มีละ
ไม่เห็นมีอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีแมลง
มันก็มีพวกนกนกมากินหมดอ่ะหนอนอะไรต่ออะไร
นก เข้าสวนเนี่ยอีกาเข้าเจ้าเข้าสวน
แล้วอย่าง
กินเงาะ <laughs> เงาะหวาน
ถ้า เป็นปีที่แล้วอ่ะถ้าเป็นปีที่แล้วอ่ะโรคหรือว่าแมลงมันมีอะไรมากวนมากกว่าในปีนี้ไหม
ก็ไม่กวนเพราะว่าปีที่แล้วก็ใช้อินทรีย์แบบนี้ค่ะแต่ไม่เคยใช้ตัวนี้เท่านั้นเอง
ก็ ครับ
ก็ใช้พวกอินทรีย์เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆคือสัมผัสได้ก็คือหนึ่งลูกน้ำหนักดีรสชาติหวานขึ้น
พี่เนน ค่ะ
นะครับแล้วก็เก็บก่อนสุกก่อนชาวบ้านเขา
พี่เนนจะไม่ใช้เคมี ค่ะค่ะ
นะแล้วเปรียบเทียบแล้วต้นทุนก็คือไม่สูงไปกว่าเดิมไม่ได้มากกว่าเพราะ
ไม่มากไม่มากไม่สูง
พี่เพนบอกว่าพี่เพนลด ปุ๋ยที่ใส่ต้นกับดินด้วยลดปริมาณลง
ค่ะ ลดเยอะ ค่ะ
เยอะเยอะเลย
ใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ดีกว่า
นะ
ได้ทั้งใบได้ทั้งอะไรมันก็ลงล่างด้วย
คู่นี้1คู่นะครับต่อน้ำ
ค่ะ
1,000 ลิตร
จ้ะ
ใครฉีดได้มากน้อยแล้วแต่ใช่ไหมแต่ของพี่
อืม
16 ไร่ใช้แค่3ชุด
สามถังสามถัง 1,000 ลิตรคือฉีดซกมากเลยอ่ะให้หยดลง
3,000 ลิตรแค่นั้นเอง ฉีดโซกด้วยนั่น
มันถึงได้เปลืองจริงๆแล้ว
นะ
เปลือง
<laughs> กลัวต้นไม้ไม่ได้แน่ๆเลย
กลัวเงาะไม่โตกลัวเงาะไม่โต
จริงๆจริงๆแล้วก็ฉีดไปละอองก็พอพี่ไม่ต้อง
เป็นละอองก็ได้โหฉีด
กลัว พี่เป็นกลัวไม
โอ้ยกลั่วเผลอๆเข้าในต้นไปฉีดด้านในนะด้านในก็ต้องได้ด้วยเพราะว่าลูกข้างในมันก็มีอ่ะมะเข้ายาให้ได้พร้อม
ได้ <laughs> นะครับ แล้วนี่นะครับโอ้โหผลผลิตนี่ลูกนี่จะเห็นอยู่นะครับเงาะสีทองซึ่งปกติรสชาติมันไม่ได้หวานอะไรมากมายเลย
ฮะ อ่าลูกใหญ่
เมื่อกี้ผมลองชิมเด็ดจากต้นแล้วชิมแล้วไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลย
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
นะมีรสชาติหวานแล้ว
หวานกรอบ
เขาเรียกว่าร่อนเนื้อร่อนเลย
หวานกรอบร่อนค่ะ
นะฮะ
จ้ะ
จริงๆแล้วนี่แกะให้ดูเลยดีกว่าครับเพราะว่า ผมอยากกินมานานแล้วนะฮะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เห็นไหม นี่นะครับ
นั่นน่ะเนื้อใสหนองเลย
นี่นะครับ เห็นไหม
<laughs> ใสหนองด้วยนะ <laughs> ใสหนองหนอง
ใสหนองนะมันเป็นยังไงใสหนองเดี๋ยว นี
<laughs> แหม่เนาะ
นะครับ
หวาน
หวานครับ
กรอบ
นะ
กรอบเนี่ย
แล้วเนื้อนี่ครับ
โอ้ดูเนื้อหนาเลยค่ะเนื้อหนามาก
หนากรอบเลย
นี่นะครับ
ร่อนหวานกรอบร่อน
ร่อน
หวานกรอบ
ไม่มีติดไม่มีอะไรให้ลำบากใจเห็นไหมครับแค่แกะออกมาเนี่ย
อ่า แน่นอนเลย
นะฮะขอกินต่อครับนะฮะ
เนี่ยเนื้อใสเนี่ย ได้เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ได้เลย หวานค่ะ
แล้ว พี่เพนนี่ ทำเงาะอย่างเดียวป่ะครับ
ก็มีอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ถนัดค่ะ
อ๋อทำเงาะอย่างเดียว
ทุเรียนก็พอมีบ้างแต่ว่าเอาไว้กิน
อ๋อปลูกไว้กิน
แต่เงาะนี่ขายปีหนึ่งปีกายได้500,000
ครับ
แต่ปีนี้คิดว่าจะสัก800,000
จะโทรแม่นี่ฮะ
แต่มีคนบอกให้ได้ล้าน
นี่เพราะเรามองจากผลผลิตที่มันออกมาใช่ไหมครับ
<laughs> ก็อยากได้อยู่นะ <laughs> อยาก
นี่เราไม่ได้เขาเรียกว่าเราไม่ได้เพ้อเจ้อไปเราเห็นที่ผลผลิตที่มันออกมา
ถ้าได้ 800,000 นะฮะเวิร์แพนเนี่ยขายดีมากเลยเนี่ย
ตอนนี้เก็บได้ 200,000 แล้ว
นะ
เก็บได้ 200,000แล้วตอนนี้
ครับ ตอนนี้ 200,000แล้ว
<laughs> สองไปแล้ว
200,000 กว่า
ก็ยังเห็นเต็มพืชอยู่เลย
น่าจะได้นะน่าจะได้นะ
น่าจะได้
ได้เพิ่มอีกอ่ะ
โอ้โหนะฮะนี่นะครับ
200,000มันไปแล้วอ่ะตอนเนี้ยนะ
เนี่ย นะฮะ
200,000อยู่หลังเนี่ย
200,000 ไปแล้ว
นี่นะครับนี่คือ คู่หูมหัศจรรย์ครับ เวอร์แพนไอออนนะครับเป็นสูตรไอออนนะครับ
ยังอยู่เยอะเงาะ
กับเวอร์แพนไคโตซานนะคู่นี้คู่หูมหัศจรรย์
ไม่ผิดหวังนะคะใช้ได้เลยค่ะ
นี่นะครับ
แก่เร็วสุกเร็วอร่อยรสชาติดี
โอ้โห แก่เร็วนี่ไม่ใช่เราใช่ไหม
แก่ เงาะค่ะเจ้าของ
เงาะนะครับ <laughs> โอเค
<laughs> มันจะแก่เร็วเหลืองเร็วสุกเร็วได้ขายก่อนเขาค่ะ
ครับ โอเคฟังจากปากแล้วนะครับวันนี้ถ้าท่านไม่ตัดสินใจที่จะใช้นะครับคู่หูมหัศจรรย์นี้ก็เท่ากับท่านทิ้งโอกาสดีๆของการที่ท่านนะ
ผิดหวัง ใครไม่ใช้ผิดหวัง
เห็นไหมนะครับนี่เกษตรกรพูดนะนี่คือเสียงจากเกษตรกรนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้า
100% แน่ จ้ะ ค่ะ
ได้เก็บอีกหรือว่ามีตรงไหนที่ดีๆในละแวกนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครับว่า คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ทำอะไรให้เกษตรกรได้ชื่นใจบ้างสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่เพนกับพี่เนนมากนะครับขอบพระคุณครับ
ทุกอย่าง ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ